สวัสดีค่ะ พี่น้องนักสะสมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ จากรุ่งเรือง ชาแนล 2513 ก่อนอื่นก็ขอให้พี่น้องนักสะสม ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสาร ข้อมูล จากทางช่องของเราอย่างสม่ำเสมอ ต่อจากนี้ก็มาพบกับแอดมินวุฒินันท์เพื่อที่จะมาให้ความรู้ต่อนะคะ
ครับสวัสดีครับ พี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ ครับวันนี้เราจะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ5 บาทรัชกาลที่10นะครับ นะฮะ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแนะนำนะให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมก่อนนะครับ นะฮะพี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับกรุณาดูคลิปและทำความเข้าใจไปด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงแนะนำนะครับ นะฮะ นี่คือตัวอย่างเหรียญ5 บาทรัชกาลที่10นะครับ ด้านหน้านะครับเป็นพระบรมรูปนะฮะ ของรัชกาลที่10นะครับ นะฮะ ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับด้านหลังนะฮะเป็นตาสัญลักษณ์ นะครับเป็นตาสัญลักษณ์กปลนะครับ นะ เหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะครับคือเหรียญ5 บาท รัชกาลที่10แบบตัวอย่าง นี้นะครับคือเหรียญหมุนเวียนทั่วไปนะฮะที่ใช้กันอยู่ในท้องตลาดนะครับ หรือใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับ เหรียญลักษณะนี้นะครับ นะเหรียญตัวอย่างนี้นะครับ ยังไม่มีราคานะครับยังไม่มีราคานะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปเป็นเหรียญปกติธรรมดานะครับราคาหน้าเหรียญก็คือ5 บาทนะครับ นะ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับคุณพี่จักรพงศ์คุณพี่สุคนนะครับ คุณน้องโสภานะครับคุณพี่อมรรัตน์ นะครับคุณพี่ปีชานะครับคุณพี่พรรษานะครับ นะพระอาจารย์อัมภัยพระอาจารย์เพชรนะครับ นะ คุณน้องไอด้านะครับคุณน้องวิไลลักษณ์นะ คุณน้องมาลีวันนะครับ ต้องขอขอบคุณไว้หน้าที่นี้นะครับ นะ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกับทางช่องของเรานะครับ นะ ตัวอย่างนี้นะครับคือเหรียญปกติธรรมดานะครับ ของเหรียญ5 บาทรัชกาลที่10นะครับ ทำไมต้องเอาเหรียญปกติธรรมดามายกตัวอย่างให้พี่น้องนักสะสมฟังนะครับ นี่คือ มันเป็นการเกี่ยวเนื่องกันนะครับกับเหรียญที่เราจะประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะ เหรียญที่เราประกาศรับซื้อวันนี้ก็คือเหรียญ5 บาทรัชกาลที่10เช่นกันนะครับแต่ลักษณะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูช่วงรับซื้อเลยนะครับ ช่วงที่รับซื้อวันนี้นะครับ นะฮะ ช่วงนี้ช่วงสำคัญนะครับก็ขอให้พี่น้องนักสะสมมือใหม่นะครับ กรุณานะครับดูคลิปกันให้จบนะครับดูคลิปกันให้จบนะฮะ นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลและทำความเข้าใจกันไปพร้อมๆกันนะครับ เราประกาศรับซื้อแบบไหนนะฮะ มาดูกันครับ นี่คือเหรียญ5บาทนะครับเหรียญ5บาท ที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะฮะ มีลักษณะเป็นแบบไหนนะครับดูเลยนะครับตามภาพตามคลิปนะฮะ นะครับ นี่คือเหรียญ5บาทพระเศียรตรงนะครับ พระเศียรตรงนะครับ ด้านหัวด้านก้อยหันไปทางเดียวกันเห็นไหมครับพอพลิกเหรียญแล้วนะครับ หันไปทิศทางเดียวกันเลยนะครับ ถ้าเหรียญปกติธรรมดาหมุนเวียนทั่วไปนะครับ ด้านหัวด้านก้อยจะหันสลับกันนะครับ นี่คือเหรียญผิดปกตินะครับที่เราประกาศรับซื้อนะครับ นะ ถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดพบเจอนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับ ส่งรูปมาประเมินราคากันได้ทางช่องทาง ID Line นะครับ ID Line ของเราก็คือ1811นะครับ BANG นะครับ นะฮะนั่นคือ ID Line ของเรานะครับ การส่งรูปมาประเมินราคานะครับให้ส่งมาในเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มเท่านั้นนะครับนะฮะหรือสอบถามข้อมูล ก็เช่นกันนะครับ ราคาที่เราให้ไว้นะครับเกี่ยวกับเหรียญพระเศียรตรงนี้นะครับ เรารับซื้อทุกปีทุกพศนะฮะที่มีลักษณะเป็นพระเศียรตรงนะฮะของรัชกาลที่10นะครับของเหรียญ5บาทนะครับ เราให้ราคาตั้งแต่300ถึง 1,000 บาทนะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานหรือผ่านการใช้งานมาน้อยนะฮะ สภาพสวยๆนะครับวิ้งวิ้งเลยนะครับเราให้ 1,000 บาทนะครับ ถ้าสภาพนะฮะผ่านการใช้งานมานะฮะบอบช้ำมากมายนะครับเราให้ตั้งแต่300นะครับ300ขึ้นไปนะครับ นะ ก็หวังว่าพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะ คงเข้าใจกันนะครับ นะ ทำไมให้ราคาแบบนี้ให้ราคาถูกจังนะครับ เราให้ตามสภาพผิวเหรียญนะครับตามสภาพผิวเหรียญ แล้วก็การซื้อเข้ากับการขายออกนะครับราคาก็ต้องแตกต่างกันนะคงเข้าใจนะครับ นะ คนเรานะฮะ ค้าขายก็ต้องมีหวังผลกำไรนะครับนะฮะถ้าค้าขายไม่มีผลกำไร ก็ไม่มีใครเขาค้าขายกันหรอกครับนะฮะ และพี่น้อง FC บางท่านนะครับที่คอมเมนต์มานะครับเป็นห่วงเป็นใยว่า คุณเปิดราคานี้เปิดซื้อราคานี้ใครจะมาขายคุณผมเข้าใจครับคุณห่วงผมนะครับ นะไม่ต้องห่วงครับบอกตรงๆไม่ต้องห่วงนะครับนะครับ ตรงไหนให้ราคามากก็ไปขายตรงนั้นก็จบแล้วครับ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะจงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับ รวยๆเฮงๆนะครับทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ